โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้อยู่กับผมเกม Minecraft วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันแล้ว ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย แล้วน้ำตกนี่คืออะไร มันคืออะไรบอกเข้าใจ วันนี้มันอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.17 ใช่ 1.17 ถ้ากดไปไม่ผิดครับ 1.17 หรือเปล่าวะ เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบคนสามัญชนทั่วไปกัน ไม่มี game mode creative ไม่มีให้ของ ไม่มีอะไร ตัดไม้แบบนี้นี่แหละ เสียงที่คุ้นเคย มันอาจจะมีเสียงคนมาเร่งเครื่องหน่อยนะฮะว่ามันเพิ่งดึกไงคนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้ว โอเคได้มาไม้มา5อัน แถวนี้มีภูเขาด้วย มันมีถ่านไหม โอ้โหมันอ๋อนั่นไงถ่าน texture ของถ่านก็จะเปลี่ยนไปนะฮะก็ดูก็ถ่านมันก็คือถ่าน แล้วนั่นมีแกะกับบัว แล้วก็มหาสมุทร และนั่นก็คือ อู้แหละเยอะเลยขอไปตัดไม้ก่อน นี่ก็คือแพะที่อัปเดตมาใหม่นะฮะก็มันคือแพะภูเขา จะทำเลในแถวเนี้ย ไอ้พวกนี้มันเล่นเครื่องบ่อยบ่อย อ่ะแล้วทำไมไม่ได้วะอ๋อ ตกใจหมด โอเคเรามาคราฟ โต๊ะคราฟกันเลยดีกว่า วางไว้ตรงนี้ เอาขวานมา จะได้ตัดไม้ง่ายๆ คือที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือจริงๆก็ไม่ได้อยากเล่น Minecraft ตั้งแต่แรกแล้วแต่ ไอที่ทำแอนิเมชันน่ะมันแฮงไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วก็เลยต้องมาเล่น Minecraft สักพัก โอเคเสร็จแล้ว มันก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะเพราะว่าแม่งใครผีตนใดไม่รู้แม่งมาเล่นเครื่องแถวนี้ โอเคเรามา ขุดหินกัน มีถ่านตรงนู้นแป๊บอุ๊ย ว่าแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนคาดไว้แต่แรกอยู่แล้ว เอ๊ะว่าแต่ที่ขุดหินมันขุดถ่านได้ปะวะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน ขอร้องได้อยู่โอเคได้อยู่ แต่เราขุดหินก่อน หินเยอะมันภูเขาหินใช่ไหม จะทำเลแถวเนี้ยแหละแถวนี้น่าจะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ในด้านแร่นะไม่ใช่ ลืมไปกดย่องอยู่ โอเคก็แล้วก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแหละ บ่นขอแต่คลิป Minecraft นั่นแหละที่ไหนได้แม่งหลอกกู ทำคลิปเสียเปล่า ไม่น่าทำเลยแต่ก็อยากทำไม่ว่างอู้ เที่ยงแล้วเนี่ยบอยเร็วจัง โอเคตอนนี้มีหินอยู่21อันนะ มันมีเนื้อแพะไหม จะลองดูไหม มันมีเนื้อแพะไหม ถ้าฆ่าแพะแล้วจะได้อะไรเนี่ย น่าสนน่าสน แบบ ขวานแล้วก็ที่ขุดหิน อยากรู้จังฆ่าแพะเราจะได้อะไร ลองดู ก็ ฆ่าแพะได้เนื้อแกะ ช่างมันอย่างน้อยก็กินได้แล้วกัน เมื่อกี้เห็นวัวอยู่แถวนี้หายไปไหนละ มีแพะด้วยเนี่ยแหละสิ่งที่ฉันต้องการ โอ้โหทีเดียว แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทำไมนี่มันตายยากจัง ตอนนี้เรามีขนอยู่2ขนก็แง่ละมีแกะ2ตัว วัวหาย เมื่อกี้เห็นวัวอยู่เลยหรือว่าผมตาฝาดไปเอง ตรงนี้มีแพะอีกตัว ตรงนี้ก็มีโอ้โห หน้าตะลึง กระโดดต่อหน้าต่อตาอย่าทำร้ายเราด้วย แล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่าเพื่อนนายหายไปไหน ข้างล่างมีอะไรไหม เดี๋ยวจะตัดไม้พวกนี้ออกให้หมดก่อน เอาไปทำเชื้อเพลิง แล้วก็ตอนนี้ก็จะใกล้ 10,000 ซับแล้วนะก็เป็นกำลังใจอุดหนุนให้หน่อยนะ เกือบละ เกือบละอีกนิดเดียว โอ้แพะเต็มไปหมดเลย ปกติแพะ มันจะอยู่ที่ภูเขาสูงใช่ไหมแต่แพะแต่แกะมันจะอยู่ที่ราบ ฮึบโอเค จะว่าไปก็ขอสักตัวหนึ่งก็ได้ ไม่เห็นใช่ไหม โอ้ได้เยอะจังวะ เฮ้ยมาทำไม มาทำไมหาเรื่องเหรอ หาเรื่อง หาเรื่องหาเรื่อง โอ๊ยมันกระโดดสูงด้วยดิปัญหา แต่ไม่เป็นไรเราก็ฆ่ามันได้ โอ้ได้เนื้อก็1 ถึง 2 ชิ้นนะอู้ไก่ ไก่ อยากกินไก่ โอ้มีหมู ตอนนี้ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ อยู่ในระดับหนึ่งเลยทำไมหมูเกมนี้มันเริ่มถึกวะ เมื่อก่อนนี่ตีทีเดียวแต่ท่อนี้ต้องมันตี2ที3ที4ที ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เราจะสร้างบ้านในถ้ำนี่แหละง่ายดี อุ้ย one shot one shot ที่เหลือแล้วก็ย้ายบ้านเข้าไปในถ้ำ โอ๊ย ผมไม่นะจะกระโดดทำไมเนี่ยเลื่อนไม่ได้ยังไม่ได้กินอาหารเลยขอขุดถ่านก่อน texture สำหรับผมผมว่ามันสวยขึ้นนะแต่ผมชอบแบบเดิมมากกว่ามันดูเป็นเอกลักษณ์ มันดูเป็นเอกลักษณ์ดีแล้วใครมาเร่งเครื่องวะ เขาจะหลับจะนอนกันแล้วกี่โมงแล้ว2 ทุ่ม มาถ่ายคลิปตอน2 ทุ่มเยี่ยมจัง แล้วก็อีกไม่นานผมก็จะใกล้เปิดเทอมนะฮะดังนั้นอาจจะ ลงคลิปวันนึงไม่ลงคลิปวันหรือว่าอาจจะ ไม่ได้ลงคลิปทั้งสัปดาห์เลยก็ได้เพราะว่ามันก็งานเยอะ คือขึ้นม.1 แล้ว หิว หิวแกะ อูด ไหนบอกแกะเขาจะเอาเขาพุ่งชนใส่ไงถ้าเกิดโดนทำร้ายอ่ะ ช่างมันดีแล้ว ตอนนี้ ขุดลง ลงแล้ว โอ้นี่หินอะไรเนี่ยเหรอ หิน แอนดิไซ แอนดิไซส์ใช่ไหม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะแอนดิไซส์ หินเยอะมากเลยแอนดิไซส์เนี่ยไม่รู้ว่าตกแต่งหรือว่าทำอะไรมันก็เอาไว้ตกแต่งอะ ไก่จะขำแล้วทำยังไงดี สร้างบ้านสิ เก็บไอ้พวกนี้มันชอบมาเร่งเครื่องอะไรตอนกลางคืนเนี่ยเราจะหลับจะนอน มีกองไฟด้วยดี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  ที่เหลือก็แค่อุดไว้แป๊บนึงก่อนอุดแป๊บแป๊บแป๊บขอนิดนึง ปักไว้แล้วก็ปิด แล้วเราจะดูได้ไงเนี่ยว่ามันตอนกลางวันหรือยัง เรานอนนะ แบบก่อนนอนขอ กินก่อน เตียงนอนเตียงนอนเตียงนอน โอ๊ยไม่ใช่ เร็วๆเอาเนื้อแกะมา เนื้อแกะโอ๊ย โอ้โหเสียงเลอ เสียงเลอที่คุ้นเคย เต็มละนอนหลับ รอตอนเช้า ถ่ายคลิปมา10 นาทีแล้วมันไปเร็วมาเร็วจังไปเร็วเร็วๆดีแล้ว หวังว่าไม่น่าจะมี monster อะไรมา กวนเท้าบ้านเรานะ ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีก็ดี คลิปแรกก็จะเป็นคลิปตามล่าหาอาหารก่อน ส่วนใหญ่มันจะ drop 2 อันใช่ไหมเนี่ย ของแถวนู้นเอ้ยมีหิมะด้วย ผมเกิดตรงนี้ใช่ไหมแถวเนี้ย save เตียงนอนไว้แล้ว ไม่อย่าตกไปตรงนั้นสิ ขึ้นมาโอ๊ย ตาย โอ้เสียงแกะ สีอะไรไม่สนอ่ะขอแค่เนื้ออย่างเดียว อุ้ยแพะเต็มไปหมดเลยตรงนู้นก็มี สปาวเร็วนะแพะเนี่ย หาเจอง่ายด้วยถ้าเจอภูเขานะที่อื่นน่าจะเจอยากไม่ก็ไม่เจอเลย สำหรับแพะใน Minecraft นะ โอ้ยไม่ได้เห็นแพะแล้วมันอยากถือดาบแล้วก็วิ่งเข้าไปใส่แล้วก็ ตาย ตาย เห็นแพะไม่ได้ เห็นแพะแล้วมันอดใจไม่ไหว เราเป็นพวกซาดิสมันแล้วเนี่ย โอ้ได้เยอะเลยเนี่ยผลผลิตได้เยอะ จะฆ่าหมดเลยแหละ มีแดนหิมะด้วย แล้วหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ตายหมดแล้วเหรอ แถวนี้มีหิมะนิดนึง มันจะมีไว้ทำไมเนี่ย อู้ข้างล่างมีปลาโลมาอยู่ โหเยอะมากเลยอะ ภูเขาค่อนข้างสูงฮะ โอ้โหกระโดดแบบนี้ กระโดดแบบนี้โอ๊ย เจ็บแทนเจ็บแทน ฮะแล้วเนื้อดับเข้าตัวหรือยัง ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ เห็นอยู่เลย โอ้ไก่เหรอ ช่างมันขอก็ได้ โอ้โหได้เนื้อก้อนเดียวมาทำไมเนี่ย เอามาถุยเล่นเลย ข้างล่างมีถ่านดิ โอ้แกะ เล็งไว้เลยแถวนี้สัตว์เกิดเยอะ สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มาก โอเคเข้าบ้านก่อน โอ้โหเนื้อ อ่ะเอาไปย่างอีกก็ได้ จะทำอะไรดี เอา อันนี้ไฟมาที่ผิงไฟ เอาเนื้อหมูไป2ชิ้นแล้วก็เนื้อไก่อีก2ชิ้นโอเค กักตุนอาหาร โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการเล่น Minecraft ในครั้งนี้ ก็อาจจะมี part ต่อไปตามมานะฮะก็ บางคลิปอาจจะสลับกับแอนิเมชันบ้างนะก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับจะ 10,000 sub แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับตื่นเต้นมากเลย โอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ ไม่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 
ไปเลยไปอาบน้ำ
โอเคขอลา
ถ่ายคลิปเหรอจ๊ะ
เอาไอ้ผีอ้วนนี่โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเลยบ๊ายบายน้องเวนไอ้ผีอ้วน